ขโมย
หัวคา แล้วรถขับได้ไหมวะ
เก็บของ
ให้ขับได้
หมดเลยหมด เอาไปด้วย
ขับได้ไปเหี้ยกูให้หน้าที่นี่มึง
เบอรี่ ดูไว้ไอ้เหี้ยตัว
ไอ้มึงเก็บนู่นเก็บนี่กันนะ เฮ้ยเหี้ยชนกูไอ้สัสเหี้ยชนกู ไอ้เหี้ยนี่ไป
ดูไว้น้องตัวนักขับมือฉบับเหี้ย
เหี้ยนะครับมีจะว่ากลัวไม่น่ารอดมัน
เดี๋ยวขับมือช้อนอย่างกูพอดี
อะไรวะเนี่ย เอาเหยียบเอาใครเหยียบใครวะเอาเหยียบแม่งเลย
ไปเรื่อย เหยียบแม่ง
เดี๋ยวโอ้
โอ้เฮ้ยเหี้ยเอาเหยียบเลย ไหนขอลงมาชมหน่อยดิ ขอชมหน่อย
เหี้ย แล้วมันก็
กูถือว่าเหยียบตายเรียกว่า
ตายหามันตายตายไปเลย
เอา
Hello, how are you? I am under the water.
ตายแล้วเออ
นอนยิ้มไปเลย
เหี้ยกระจอกนั่นเลยเตะเลย
ไอ้ได้ไหมทำไมเฮ้ยกูขอคอนเทนต์หน่อยไอ้ขอคอนเทนต์หน่อยดิมันไม่งามแม่งคุย
โอ้ยเหี้ยกูไม่ไหวแล้ว
เหยียดแม่งไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยมึงมาเฟี้ยว
มึงเฟี้ยวมึงเฟี้ยวว่าเชียวเฟี้ยวว่าเชีย
เงินเหี้ยไทยแลนด์ไอ้เหี้ยมึงด้วยมึงด้วยไอ้สัตว์ก็มาเฟี้ยว
คิดว่ามึงเฟี้ยวมึงเฟี้ยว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 ไม่ว่า
เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว
ตี
ตี
ถีบถีบเลย
ตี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 
เฮีย เฮียเฟี้ยวไม่วะ เทียถีบเลย ถีบซ้ำเลยเฮีย ดีจังเลยสัตว์ถีบแม่ง
เย้กูคอนเทนต์หน่อยก็ไม่ได้เหี้ยเหี้ยนี่ เฮ้ย
กูจะเหยียบเลยขี้เกียจตี
เหยียบเหยียบเลย
ถอยเหยียบเลยอืม
แหลกนอน
อืมสุดใสเลยเหีย
ไอ้เหี้ย
แต่ละ
ไอ้เหี้ย
กระจอกจริงๆคุยแค่นี้กระจอกจริงๆ
ไอ้ เหี้ยแม่ง
กูใส่เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นคนหรือซอมบี้นะไอ้เหี้ยออยนั่นคนไอ้เหี้ย
อืม
ชม
ชาร์จก่อนเฮ้ยทำไม
เอ้ยพวกมึงอยากตายด้วยเหรอ เชิญเลย
อื ม เหยียบเหยียบเหยียบเลย เหี้ยเก่งมากกับพ่อนะ
อ่ะมึงอะ
นี่ไงเหี้ย
ไอ้เหี้ย
คอมโบ
ไอ้เหี้ยแม่งมึงต้องอยู่ในกล้องกูเมื่อกี้อย่างเหี้ย
เหี้ย ลิง
เอามันนี่เลยสัส
เช็ด ล็อตอ๋อมันคือสล็อตเนี่ย เหี้ย
สับซอมบี้ทีโฟนเหี้ย
เหี้ย
ไอ้แม่งมาดูดิกู
โคตร
เห็นเนี่ยตรงหน้ากูมึงเห็นไหม มึงเห็นปะมึงเห็นไหมเนี่ยเนี่ยกูเห็นอยู่เนี่ย
กูเห็นมันนอนธรรมดาไอ้เหี้ย
กูเห็นมันที อย่าเหี้ย
ปล่อยแม่ง
กูเห็นมันทีโฟนอะแม่ง เดี๋ยวไปดูในคลิปกูไอ้สัสอย่างเหี้ย
เหี้ยเห็นเป็นดีเลย
นิ่งเลย เดินนิ่งเลย เอา
อ๋อที่โพสแล้วไอ้เหี้ยที่โพสแล้ว
แม่งเตะแล้วโยกเลยเหี้ย
ว้า
เหี้ยรู้โอ้ เหี้ย ไอ้เหี้ยหน้าผาไอ้สัส
<laughs> เหี้ยหน้าผาเลยอ๋อกลับมาเลย
ไอ้เหี้ยไปกลับมาอยู่กับกูเพื่อนกู เฮ้ยโอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยนอนละใจปะละ
เหี้ยลูกเลี้ยงตัวเลยยิ้มเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยตายเสียเงินด้วยไอ้สัส โอ้
อืม โยก <laughs>
ไอ้เหี้ย
เหี้ยตัวโยกเลย
ไอ้สัสเป็นโยกแล้วโอ้